รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา สำนักงานกสทช ไมโมธนาคารออมสินเช็คจ่ายโอนแจ้งง่ายในแอปเดียว ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ภายใต้วิสัยทัศน์ธนาคารมั่นคงทันสมัยและเป็นผู้นำสินเชื่อด้านที่อยู่อาศัยอย่างครบวงจร ทาจิมะร้านอาหารญี่ปุ่นรสชาติต้นตำรับสร้างสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพชั้นแปดโซนเฮลิกซ์เอ็มควอเทียร์
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหย
เอ้ย
ยัง
เออเฮ้ยยังยังสามารถจะฉีกได้มากกว่านี้อีกเหรอ
ยังไม่มาช่วยกันอีกพี่อ๋อ
เจ๋งอะ โอ้ย
โอ้โอ้
ไอเราก็นึกว่าจะได้ขนาดไหน
โอ้ โอ้เขาเจ็บเหลือเกิน
เอ อไหวไหมเนี่ยสวัสดีคุณผู้ชมไหวไหม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน
ยกมือ
โอ้โห
โอ้ขาสั่นโอ้แต่แต่ดูท่าเมื่อกี้นะพี่
เจม นี่อะไรเนี่ย เออ
ผมกะว่าเดี๋ยวผมจะเอาท่านี้นะไปสอนคนอื่นกะว่าจะเปิดโรงเรียนโยคะที่ยิ่งใหญ่สุดในประเทศไทยพี่
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่พี่
จะไหวไหมเนี่ยสั่นไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย
ต้องได้สิ
เออแล้วจะเปิดสอนนี่จะสอนตำราไหนเนี่ย
ตำราผมเลย
ฮะ
แบบฉบับผมเลยมีอีกหลายท่าพี่มีหนุมานหนุมานดัดหลังเอ
เออเออเออนี่นี่นี่ถ้าเจมนะอยากจะเปิดโรงเรียนสอนโยคะนะพี่จะพาเจมอะไปพบกับครูสอนโยคะที่เขาเป็น
อ
professional จริงๆ
professional เหรอ
ถูก
วู
แล้วเป็นครูโยคะที่สวยที่สุดในประเทศไทย
จริงเหรอเก่งที่สุดสวยที่สุด
จริง เออ
อยากเรียน
อยากไปเจอไหม
แต่มีคำถามพี่
เออ
แล้วผู้ชายแมนๆอย่างพวกเราอย่างเงี้ยจะเล่นโยคะได้เหรอ
ก็นั่นน่ะสิจะได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยต้องไปถามครู
อืม ได้
ไปเลยไหม
ไปเลย
พร้อมไหม
ไปไปไป
มา
ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวอะไรอ่ะ
ก้าวไม่ออกโอ้ โอ้ย
ลำบากจริงๆเลย
โอ้โหพลังล้วนๆ
ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะพี่ป๊อปแล้วก็คุณลูกศิษย์ทั้งสองค่ะ
บ อ่า
ค่ะ พี่เก๋ นางส้ม
ครับ
อ่าพี่เอกน้องส้มสวัสดี
อ่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มามา
ค่ะ
นะคะ โอ้โห นี่เห็นกำลัง
ชิดค่ะมานั่งเลยค่ะ
เล่นโยคะนี่กำลังนี่นี่
เจมานี่มา
ครับ
เริ่มแล้วใช่ไหมคะ
ขออนุญาตปาดไปฝั่งนู้นก่อนนะฮะ
อ๋อ
ได้เลย
เพราะว่าทิพย์กับเจมอะมาแอบดู
อืม
มีท่ามีอะไรเยอะแยะมาก
ใช
เอ่ อ นะคะ เนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ย ถามคุณลูกศิษย์สักนิดนึง รู้ได้ยังไงคะเนี่ยว่าพี่ป๊อปเป็นครูสอนโยคะทิพย์กับเจมไม่รู้เลยนะเนี่ยโอ้
อืม
ต้องแนะนำก่อนแล้วกันนิดนึงนะว่าส้มเนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นลูกศิษย์ธรรมดา แต่เคยเป็นอ่ายังเป็นนักเขียนอยู่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยคือบ้านเนี่ยไม่ใช่เป็นโรงสถานที่โยคะ
อ๋อ
มันเป็นที่ทำหนัง เราก็เป็น production house
อ๋
อ่
นะคะทำเด็ก
อ
า
โตทำแบบปักใต้บ้านเรานำเมล็ดพันธุ์ไทย
ครับ
แล้วคือส้มก็มาช่วยนะคะตอนนั้นคือเราก็กำลังเริ่มฝึกอาสอนโยคะที่
อืม
Absolute นะคะก็คือว่าต้องต้องฝึกไงคะต้องฝึกก็คือทำยังไงก็คือว่าเนี่ยจับตากล้องจากคนเขียนจับคนที่ตัดต่อมารวมกันมาเรียงแถว
ค่ะ โอ้
แล้วก็สอน
อืม
เอ
เขา
อ๋อ ตอนแรก
นะคะ
อ
ตอนแรกไม่ได้เลือกครู แต่ครูบังคับให้เล่นอย่างเงี้ยเหรอครับ
ถูกต้อง
เออ
เพราะว่าแบบตอนนั้นน่ะพี่ป๊อปกำลังหานักเรียนเพื่อที่จะฝึกเป็นครูอะค่ะ
อื
ครับ
แล้วเราก็เหมือนขี่จักรยานมาเยี่ยมเยียนกัน
ม
อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
บ่อยๆแล้ว
อื
ใช่
ค่ะ
ม
ค่ะ
แล้วก็รู้จักอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะพอพี่ป๊อปเริ่ม
ครับ
ค่ะ
เห็นว่าทีมงานคนอื่นน่ะปวดหลัง
อ่า
เมื่อยจะต้องนวดตลอดเวลาแล้วพี่ป๊อปรู้สึกว่า
ครับ
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นโยคะกันดีกว่า
อ๋อ นี่คือ
อ๋ออ่ะถามน้องส้มเล่นโยคะเราได้อะไรบ้าง
คือเราว่าตอนแรกเลยอ่ะ อาจจะมีทัศนคติเกี่ยวกับโยคะมา อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งที่พี่ป๊อปสอนก็คือ ให้เราอ่ะรู้จักร่างกายของตัวเอง
อืม
อือฮึ
อันนี้คือสิ่งที่ได้
ผมก็รู้จักนะ นี่นิ้ว
มากๆ
นี่แขนนี่
ใช่ค่ะ
เออ
หัวไหล่
คือก่อนหน้าใช่ก่อนหน้านั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเรานั่งเรายืนเราเดินใช่ไหมคะ
เออ
ครับ
แต่ว่าเวลาที่ได้มาเล่นจริงๆเนี่ยเราจะรู้ว่าตรงไหนที่เราแข็งแรงตรงไหนที่เราอ่อนแอ
อื ม
อ๋อ
แล้วก็ท่าไหนที่เราทำได้เราทำได้เพราะอะไรมันรู้สึกถึงกระทั่งว่าเส้นที่หลังนี้มันตึงมากเลยนะหรือแม้
อืม
อืม
กระทั่งรู้ว่าข้างซ้ายกับข้างขวามันไม่เท่ากัน
เดี๋ยวเออ
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ได้มาเล่นนะเราจะไม่รู้มาก่อน
เออ
ครับ
อันนี้คือทำให้รู้สึกว่าเรารู้จักร่างกายของตัวเองมากขึ้น
เออแล้วออฟฟิศซินโดรมหายไหม
หายค่ะ
หายเลย
คืออย่างเมื่อก่อนเนี้ยจะต้องนวดทุกอาทิตย์
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่แขนมันเป็นหลังบ่าไหล่
ค่ะ
พอหลังจากเล่นเสร็จปุ๊บนวดทุกวัน
หมดเลย <laughs> ไม่ค่ะแต่ว่าค่อยๆแบบฟื้นฟูขึ้นมาค่ะเหมือนกับท่าที่เราทำไม่ได้เราทำได้มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
เออพี่ป๊อปเล่นโยคะแล้วแบบทำให้หน้าเด็กด้วยไหมคะ
หน้าเด็กอ่า
เออ
เรื่องการกินการนอนอะเราว่าสำคัญน่ะเรามักจะแบบว่าในสังคมเนี่ยคุณจะคิดว่าแบบว่าจะใช้ครีมอะไรทาอะไรแบบว่าจริงๆมันไม่อยู่ภายนอกเราเราเชื่อเรื่องการนอนเต็มอิ่มเราเชื่อเรื่องการกินของสด
เออ อืม
ดิ
ของอร่อย
ครับก็คือ
ค่ะ
ของดี
เนื้อไก่เราได้มาปุ๊บเราก็กินเลย
เออไม่ใช่ละไม่ใช่
ๆอันนั้นก็สู
อันนั้นออก
เอาสดๆไง
เออ
พี่เก๋ครับขออนุญาตถามครับว่าหลังจากเล่นโยคะเสร็จนะครับสิ่งที่ได้จากการเล่นโยคะครูป๊อปพี่เก๋ได้อะไรบ้างแฟนที่บงที่บ้านแบบชมไหมว่าเล่นโยคะแล้วสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
นี่เดี๋ยว
เยอะ
บอกได้นะคะอายุได้ไหม
<laughs>
อายุบอกได้ใช่ไหม
เลขสี่หรือเลขสามเลขสี่อะ
ได้ค่ะ <chuckles>
จะใกล้ห้าแล้ว
โอ้
เข้าใจป่ะ
โอ้นี่เล่นพอเล่นโยคะเลยแบบ
นะ
สี่แปดแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยคืออย่างสัดส่วนนี้ได้จริงๆยอมรับ
เออ
เผาผลาญ
แล้วก็แล้วก็มันจะได้ภายในเราด้วยอ่ะจากคนที่อารมณ์ร้อนหรืออะไรเงี้ยเราจะนิ่งเราจะมองภาพแบบ
ค่ะ
มองมองชีวิตแบบดีขึ้นอ่ะ
ค่ะ
อืมมีสมาธิมาก
ปล่อย
ใช่
ขึ้น
วาง
ใช่
เออ
พอเวลามีปัญหาอะไรเราก็จะแบบเหมือนกับไม่เป็นไรหรอกปล่อยไป
ขายดี
เออใช่เพราะมันก็คล้ายๆค่ะ
เราอย่าไปซีเรียสกับคนมากเราอย่าอะไรมาก
ลูกศิษย์ครูป๊อปอายุน้อยสุดกับอายุมากสุดนี่เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่นะเก้าขวบ
แพทไหม
เก้าขวบ
เก้าขวบ
ใช่ไหมเก้าขวบไอ้น้อง
อ๋อ
เก้าขวบผมยังวิ่งแทะฝาบ้านตัวเองอยู่เลยนะครับ
เอาไม่เคยเลย
เออมันเป็นปลวก
แต่มันเล็กเกินไป
เยอะสุดนี่คือหกสิบ
อ่ะ
หกสิบหก
หกสิบหก
หกสิบ
หกสิบ
นี่
ผู้
หก
หน่อย
หญิงผู้ชายพี่
ยังยืดเหยียดได้ใช่ไหมคะ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิง
โอ้โหเขาทำท่าแบบพิสดารมากมายหลายๆอย่างเลยค่ะ
เออ
ขาชี้ฟ้าได้หมดเลยจริงค่ะ
เหรอ
สิบหกนะ
โอ้โหนี่
ค่ะ
แหมพูดขนาดนี้แล้วเนี่ยหกสิบหกยังขาชี้ฟ้าได้เจมเธอเท่าไหร่อายุ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดเดี๋ยว
จุดเก้า
เดี๋ยวมาดูซิว่าของเจมเนี่ยจะชี้ฟ้าเหมือนกันไหมแต่หกคอมเมนต์ขาชี้ฟ้าเดี๋ยวลองดู
ลองดูเพราะว่าผมมีทัศนคติอย่างหนึ่งคือโยคะไม่เหมาะกับผู้ชาย
ไม่
เออ
จริงไหมฮะ
จริง ไม่จริง
ไม่ค่ะเพราะว่าโยคะมันเริ่มจากฤาษีดัดตน ห้าพันปีแล้วมีแต่ผู้ชายอย่างนั้น
นี่
เหรอครับ
นะคะ ไม่มีผู้หญิงผู้หญิงเพิ่งเข้ามามาจะไม่ถึงร้อยปีหรอก
ผู้ชายเท่ๆอย่างผมโอ้ใช้คำว่าเท่ๆเล่นได้ หัดได้
โอ้โหเอางี้กันท้าเลย
เออ นี
ฮะฮะ
ท้าเลย่
อ่า
ผ่านจ้ะเตะบอลเตะบอล
ดังนั้นเพื่อที่จะไม่ให้พี่เก๋แล้วก็น้องส้มเนี่ยต้องเห็นภาพอุจจาระต่อไปเดี๋ยวเราขอบคุณพี่เก๋กับน้องส้มก่อนนะคะขอบพระคุณนะคะค่ะเพราะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเป็นการโชว์ของจริงเดี๋ยวครูป๊อปเนี่ยจะจับดัดแล้วดูซิว่าน้องเจมส์จะเป็นยังไง
ครับขอบคุณครับ อืม ผมชอบคำว่าดัดที่เน้นของพี่มากจับ
ดัดนิสัย
ดัดเดี๋ยวดัดร่างกายก่อน
อ๋อดัดร่างกาย
อ่ะมาลองดูดีกว่าว่าผู้ชายอย่างเราจะเล่นได้หรือเปล่า
อ่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วโยคะในริมน้ำใน
อืม
อ่า
กรุงเทพมีไหมมีไหม
ครับ
เหรอ
ยังไม่เคยเห็น
นั่นแหละเดี๋ยวจะมี
เออ คุณแม่ภูมิใจในตัวพี่ป๊อปมากขนาดไหนคะ
จะภูมิใจว่าเขาเก่งขึ้น
ทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องดูแลทำไมแม่ต้องเป็นอย่างนี้ทำไมทำไมทำไม
ถ้าเราไม่รู้ว่าในกระเป๋ามีอะไรพี่ว่าเราอย่ายุ่งดีกว่านะ
อาจจะเป็นกระเป๋าธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่เปิดดูเราก็ไม่รู้นะว่าเป็นของใครอ่ะ
มันอันตรายเกินไปครับการที่เราไปเปิดเองอ่ะ
ขอโทษนะคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็กระเป๋าเนี้ยครับของใครไม่รู้ครับวางไว้ตรงเนี้ยตั้งนานแล้วครับแล้วก็พวกเราก็เลยสงสัยว่าอาจจะเป็นของผิดกฎหมายก็ได้ครับ
แล้วมีใครโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือยังคะ
ยังไม่ได้แจ้งครับ
ขออนุญาตนะคะ ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะขอให้ทุกคนเนี่ยออกจากพื้นที่นี้ด้วยนะคะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ขออนุญาตนะคะ ฮัลโหลหมู่ นี่หมวดฟ้านะ ขอกำลังตำรวจมาตรวจสอบพื้นที่ตรงป้ายรถเมล์ของถนนหน้ามหาวิทยาลัยหน่อย พบวัตถุต้องสงสัย เป็นกระเป๋าเดินทางใบสีดำวางอยู่ ได้ รีบมานะ
คุยกันเฉยๆเราแบบก็คุยกันว่ามันน่ากลัวนะฮะ ไม่อยากรู้ก็สงสัยว่าเฮียจะมีคนวางไว้
ก็ไม่เห็นใช่ไหมคะว่าใคร
เดี๋ยวคุณสองคนเคลียร์พื้นที่แล้วกันคนออกไปนะ
ผู้กองคะสองคนนี้เป็นชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
สวัสดีครับพอจะทราบไหมครับว่ากระเป๋าใบนี้มาได้ยังไง
ก็ตอนที่ผมเดินมาเขาก็มุงดูกระเป๋าใบนี้กันอยู่ครับ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของไปไหนทิ้งไว้ตั้งนานแล้วก็ยังไม่มาเอากระเป๋าไปสักทีครับเราก็แอบคิดว่าอาจจะเป็นกระเป๋าที่โจรเนี่ยมาวางทิ้งไว้ก็ได้ครับ
งี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราต้องการพื้นที่เพื่อตรวจสอบก่อนนะครับคราวหลังถ้าคุณเจอวัตถุต้องสงสัยแบบนี้กรุณาอย่ามุงครับเพราะข้างในอาจจะมีวัตถุที่เป็นอันตรายครับ
แล้วอย่างนี้เราต้องทำยังไงต่อคะ
เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางตำรวจก่อนนะครับยังไงเชิญคุณสองคนออกนอกพื้นที่ก่อนครับเพื่อความปลอดภัยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผู้กองครับ ตอนนี้เรากำลังรอ อี โอ ดี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ครับ แต่ระหว่างนี้ต้องการชาวบ้านออกจากพื้นที่ก่อนครับ
อืม งั้นระหว่างที่รอเนี่ยคุณช่วยไปหายางรถยนต์มากันไว้ก่อนเผื่อว่าวัตถุนี้จะเป็นระเบิดนะ
ได้ครับ
Excuse me?
May I help you?
What's going on? Why they close the area?
We suspect there is a suspicious item in that bag.
That bag?
Yes.
It's my bag.
It's sure?
Yeah, I left it yesterday. I came to get it now.
Sure?
Yeah, you, you can see.
Okay, let me see.
Okay.
Okay.
ในกระเป๋ามีแต่เสื้อผ้าครับ
And you? Next time, please do not leave your belongings behind. It may lead to a big misunderstanding.
Um, I'm sorry, it's my mistake.
And now you can go.
Sorry.
เดี๋ยวคุณรีบแจ้งทาง อี โอ ดี นะว่าตอนนี้สถานการณ์เคลียร์แล้ว
ได้ครับ